The National Science Foundation จุดเริ่มต้นของการค้นพบ ใต้พื้นโลกที่เรารู้จัก ยังมีโลกอีกโลกหนึ่ง ที่หลบอยู่นอกสายตา หายไปกับกาลเวลา บางครั้งเราอาจจะสะดุดใจกับโลกในอดีตที่เหลือให้เห็น
ที่เราเห็นต้องเป็นกะโหลก ฉันว่านะเธอคิดว่าไงอ่ะ
พูดยากอ่ะอาจจะเป็น
เรื่องนี้เกิดขึ้นจากการค้นพบกระดูกที่ไม่สามารถระบุได้
แล้วเธอรู้ได้ยังไงดูจากสภาพรอบๆเหรอ
ทีมของนักธรณีวิทยาพยายามจะหาว่าเป็นกระดูกของอะไร มันมาจากโลกยุคไหน
งั้นเราก็พอจะรู้ช่วงเวลาแล้วล่ะ
มีการค้นพบในแคนซัส ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ทำฟาร์ม แต่เมื่อก่อน แคนซัสอยู่ใต้ทะเลผืนใหญ่ เป็นเวลา 82 ล้านปีที่แล้ว ยุคของไดโนเสาร์ แต่ยังมีสัตว์ขนาดยักษ์บนโลก โลกใต้น้ำ ซึ่งมีสัตว์เลื้อยคลานขนาดมหึมา กับสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาด มันเป็น ทะเลที่อันตรายที่สุด ไม่มีชีวิตไหนที่จะปลอดภัย สัตว์เลื้อยคลานใต้มหาสมุทรหายไปนานแล้ว กาลเวลาฝังโลกของมันไว้ แต่พวกเรายังคงสนใจสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเล
บัดดี้ บัดดี้ ลูกรักกลับมานี่
ในที่ห่างไกล อดีตได้หวนคืน นักวิทยาศาสตร์หวังว่าไม่เพียงพบซากฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตโบราณเท่านั้น แต่มีเรื่องราวที่บันทึกไว้ในกระดูกด้วย
เอาละหยิบเครื่องมือ ฝนชั้นล้างเอารอยช็อกออกไปทำให้มันชัดขึ้น มันดีมากเลย โอเค
พวกเขารู้ว่ามันเป็นบางอย่างที่พิเศษมาก
กะโหลกของมันยาวอ่ะ
ดอลลี่โคเดนคอปที่หายากจะเรียกว่าดอลลี่ มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานใต้ทะเลมาจากยุคไดโนเสาร์ตอนปลาย ใหญ่กว่าปลาโลมานิดหนึ่ง ว่ายน้ำเร็วมาก การเปิดเผยเรื่องราวที่กระดูกอาจจะบอกได้ นักสืบจะต้องเขียนทุกอย่างที่รู้เกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานใต้ทะเล แต่ครับมันดูเหมือนเฮสเปโรนิส ซากของมันพบได้ทั่วโลกหลายสิบปี
ผมไม่แน่ใจนะมันอาจจะยาวกว่า30 ฟุตก็ได้อะนะผมไม่แน่ใจ
การค้นพบนี้จะช่วยให้ทีมปฏิไปต่อเรื่องของดอลลี่ และภาพของกาลเวลาที่มันว่ายอยู่ในน้ำ มีหลายๆอย่าง โลกของดอลลี่แตกต่างจากเรามาก ภูมิอากาศอบอุ่นกว่า ระดับน้ำทะเลสูงกว่าและส่วนที่อยู่ใต้น้ำมากกว่า ดอลลี่ชนิดนี้อาศัยอยู่ในทะเลที่กว้างใหญ่ที่แบ่งอเมริกาเหนือเป็นสองฝั่ง สัตว์เลื้อยคลานในทะเลก็พบอยู่ในทะเลรอบๆยุโรป ซึ่งมีหมู่เกาะกระจายอยู่ทั่วไป และท้องทะเลทั่วโลก ในเวลาที่มันตายไปและระดับน้ำทะเลลดลง เผยให้เห็นพื้นที่เคยเป็นทะเลขนาดใหญ่ ซากฟอสซิลจากทะเลโบราณโผล่ขึ้นมาในทุกทวีป การค้นพบในดินแดนไกลโพ้นในออสเตรเลีย ทำให้เราพอจะรู้ว่าชีวิตของดอลลี่เป็นยังไงเหมือนของเดิมเลยเหรอเนี่ย
และดูเหมือนมันจะมีสิ่งเหล่านี้ฝังอยู่มากมายในแบบคล้ายๆกันนะ 95% ของฟอสซิลที่เราเจอที่นี่เป็นกระดูกในช่วงเด็กๆ
การพบกระดูกเล็กๆอยู่ในบริเวณเดียวกันทำให้เห็นว่าสัตว์เลื้อยคลานมารวมตัวกันในน้ำตื้นเพื่อคลอดลูก ในอเมริกาเหนือนี่คือเรื่องราวของดอลลี่ที่เปิดเผยออกมา ลองจินตนาการดูว่ามีสิ่งมีชีวิตในน้ำตื้นที่ตั้งท้อง มันคลอดลูกชาย ขนาดยาว 18 นิ้วมีสีคล้ายแม่ของมัน และตัวเมียมีสีเข้มกว่า มีแถบสีอ่อนใต้ตา และชีวิตของมันก็เริ่มต้นขึ้น มันและพี่ชายหายใจด้วยอากาศ สัญชาตญาณบอกว่าพวกมันต้องทำอะไรในนาทีแรกที่มีชีวิต จากจุดเริ่มต้นสาวน้อยกับพี่ชายต้องฝึกทักษะที่จำเป็นภายในวันเดียว ต้องไปจากโซนปลอดภัยในน้ำตื้น ไปสู่โซนอันตรายในท้องทะเล ถ้าเธอมีชีวิตรอดต่อไป เธอจะกลับมาที่นี่ในสักวันหนึ่ง เพื่อคลอดลูกของเธอเอง เอาละ เธอต้องแข่งขันเพื่อแย่งอาหาร ยังมีเฮสเปโรนิส นกที่บินไม่ได้แต่มีฟันที่แหลมคมเต็มปาก และสติกโซซอรัส ญาติห่างๆในตระกูลดอลลี่ ที่มีขนาดใหญ่กว่า เมื่อโตเต็มที่มันจะยาวถึง 35 ฟุต ที่ยาวกว่าครึ่งเป็นคอของมัน รูปร่างของมันทำให้ว่ายน้ำได้ช้ากว่า แต่จับปลาเก่งมาก ในไม่ช้าดอลลี่ตัวน้อยจะข้ามผ่านสัตว์ประหลาดที่เคลื่อนไหวด้วยการปั๊มน้ำจากเปลือก พวกมันเรียกว่าแอมโมไนต์ และพวกมันอาศัยอยู่ในทะเลโบราณ มันมีเปลือกแข็งเป็นอาวุธ และใช้ป้องกันตัว ว่ายเข้ามาใกล้ๆสาวน้อยของเรา พ่นหมึกใส่หน้า แต่ไม่อาจหยุดยั้งเพลสคาปัสได้เมื่อมันต้องการขนม แอมโมไนต์เมื่อมันตายลง ซากของมันจะฝังอยู่บนพื้น บ่อยครั้งที่เห็นบนถนนในเท็กซัส
แอมโมไนต์เยอะแยะเลย
มีแอมโมไนต์อยู่หลายชนิด เรารู้จักส่วนมาก ดังนั้นฟอสซิลของมันเหมือนเครื่องบอกกาลเวลา การบ่งชี้แอมโมไนต์ได้ ทำให้เรารู้ยุคสมัยของซากฟอสซิลที่อยู่ใกล้ๆได้ มันช่วยให้เรารู้ว่าประวัติศาสตร์ของสัตว์อย่างดอลลี่ด้วย มันเริ่มต้นประมาณ 250 ล้านปีก่อนในยุคไทรแอสซิก ซึ่งดินแดนของสัตว์เลื้อยคลานย้ายลงไปอยู่ในทะเล เท้าของมันเป็นพังผืด และเป็นครีบ บางชนิดมีการเปลี่ยนแปลงไป สู่ยุคจูราสสิกและยังมีวิวัฒนาการ มองเห็นได้ในที่ลึก บางชนิดมีตาขนาดใหญ่เท่าจาน สัตว์นักล่ามีขนาดมหึมาและพลังมหาศาลไปถึงจุดสูงสุด ในช่วงปลายจนถึงใกล้ยุคอวสานของไดโนเสาร์ ในช่วงเวลาที่ดอลลี่มีชีวิตอยู่ หลายเดือนผ่านไป ตอนนี้สาวน้อยและพี่ชายก็เจริญเติบโตขึ้น แต่พวกมันยังคงปลอดภัยอยู่ในน้ำตื้น โดยที่ไม่รู้ถึงภยันตรายจากสัตว์นักล่ามหึมาที่อยู่ใต้ทะเล ตอนนี้พวกมันกำลังฝึกศิลปะของการจับเหยื่อสุดโปรดของมัน อย่างปลาที่เรียกว่า เอนโคดัส จากนั้นวันหนึ่ง ทุกอย่างสำหรับดอลลี่ก็เปลี่ยนไป อาจจะเป็นการเปลี่ยนฤดูที่ทำให้เอนโคดัสจะต้องอพยพออกไปใต้ทะเล ดอลลี่จะต้องย้ายถิ่นตามแหล่งอาหารหลักของมัน ซึ่งหมายความว่าสองพี่น้องจะต้องเริ่มต้นการเดินทางออกไปเพื่อความอยู่รอด ตามรอยแม่ของมัน ออกจากน้ำตื้นไปสู่ทะเลตะวันตก ซึ่งมีขนาดเท่ากับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มีความลึกประมาณ 200-300 ฟุต แต่ระหว่างทางเบื้องหน้ามีสัตว์นักล่าขนาดมหึมา ที่เรารู้เพราะในที่ซึ่งนักล่าว่ายอยู่ ชั้นดินของโลกห่อหุ้มซากของมันไว้เป็นหลุมฝังศพขนาดใหญ่ เมื่อโดนลมและฝน มันจึงค่อยๆเผยให้เห็นข้างใน การค้นพบที่ยิ่งใหญ่นี้พบโดยชาญสเติร์นเบิร์กและลูกชายของเขา นักสะสมซากฟอสซิลทางมิดเวสต์ของอเมริกา
ผมปิดเอาไว้ไม่มีใครสังเกตเห็นแล้วก็มารบกวน ใช่ กะโหลกดูเหมือนพวกเทโลซอร์ตัวใหญ่ริเวอร์ ดูตรงนั้นอาจจะเป็นหางนะจอร์จดูดิ
สิ่งมีชีวิตแบบนี้ดอลลี่ซึ่งอาจจะอาศัยอยู่ในน้ำลึกกว่า น้ำที่เต็มไปด้วยอันตราย ทุโซทูทิสเป็นนักล่าขนาดใหญ่ เหมือนกับปลาหมึกยักษ์ในสมัยนี้ ขนาดยาวถึง30 ฟุต อยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ใต้ท้องทะเล มันใหญ่เกินกว่าแพรสคาพัสจะมาโจมตี ซึ่งมันจะมองหาเหยื่อตัวเล็กๆ มันเป็นสัตว์ดุร้ายด้วยตัวของมันเอง แต่ไม่ได้อยู่ในสนามเดียวกันกับญาติที่มีขนาดใหญ่กว่า คือสิ่งมีชีวิตที่สเติร์นเบิร์กพบ สัตว์นักล่าแห่งมหาสมุทร 2-3 ชนิด เมื่อเปรียบเทียบกับสัตว์ที่น่าเกลียดที่พวกเขาค้นพบใหม่ ผมคิดว่าผมเจอกระดูกสันหลังส่วนกลางนะฮะ อาจจะเป็นกระดูกขาหลังส่วนของฝ่าเท้าฮะ
กะโหลกตรงนี้ฝ่าเท้าตรงนั้น กระดูกสันหลังส่วนหางอยู่ตรงนั้นแต่ตัวนี้มีขนาดยักษ์เลยทีเดียว
มันเป็นยักษ์ที่ไม่มีศัตรู เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่เรียกว่า ไทโลซอรัส หนึ่งในสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดและดุร้ายที่สุดแห่งยุค ฟอสซิลของสัตว์ที่ดุร้ายจะบอกเรามากขึ้น นี่คุณเจออะไรบ้างอะ
โอ้เราเจออะไรบางอย่างที่แปลกประหลาดมากเลย
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ไม่เคยเห็นเลย
ดูสิ ตาของมันใหญ่เท่าลูกองุ่น
โอ้นั่นนั่นเห็นไหม
ฟันเป็นรูปโคนเต็มขากรรไกรและเพดานปากของมัน งับเหยื่อได้พอดี เทโลซอร์อยู่ตรงนั้น แต่ยังมีนักล่าที่มองเห็นได้ง่ายอีก อย่างที่เห็นไซแฟกตินัส เป็นสัตว์ใหญ่โต ขนาดถึง 17 ฟุต มีขนาดใหญ่เป็น2 เท่าของดอลลี่ตัวเมีย มันเป็นนักล่าที่ฆ่าได้เร็ว และตอนนี้มันได้แล้ว เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจากฟอสซิลที่ถูกขุดขึ้นจากดินที่แห้งแล้งในแคนซัสโดยชาร์ลสเติร์นเบิร์กและจอร์จลูกชายของเขา
คุณสเติร์นเบิร์กครับผมโทรจากหนังสือพิมพ์มีเรื่องที่ต้องคุยเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเจอนะครับ
ดีใจที่คุณมาแล้วครับ
ขอบคุณครับ
จับปลาขนาดยักษ์ได้ที่นี่
ครับมันคืออะไรกันแน่
นี่คือไซแฟกตินัสขนาด 13 ฟุตนะแต่ยังมีมากกว่านั้นอีก